走吧。 ค้าดีดีเข้ามาซิคอนฟา สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะหนึ่งสำคัญนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งหัวใจที่สำคัญนะคะที่สั่งความมั่งคั่งให้กับเรานะคะหนึ่งหัวใจแล้วเนี่ยหนึ่งหัวใจที่สั่งความมั่งคั่งให้คุณตลอดไปนะคะกับคลิปนี้เลยนะคะ ขอญาตเต้นก่อนสวัสดีทุกคนคะ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย,นะะยเนี่ยค่ะขอญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อแบ่งบุญให้กับผู้คนนะคะได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะกับกฎจักาลกดแรงดูที่กุสวานะคะ คุณธีวาเป็นนะคะพนักงานนะคะผู้จัดการประกันชีวิตบริษัทหนึ่งนะคะได้มาล่วงรู้กฎจักรวาลกฎรแรงดูดนะคะก่อนหน้านี้นะคะเป็นคนที่นะคะมีความทุกข์หนักมากค่ะทุกนะคะเหมือนแบบว่าเบกโลกไว้ทั้งใบอยู่ที่นะคะอยู่ที่ตัวเราค่ะนะคะแต่ตอนนี้นะคะได้แบกโลกนั้นออกไปจากจากอะไรคะจากอ,อกไปเรียบร้อยแล้ว ะะขายประกันนะคะทำสกุลเงินนะคะซื้อของมาขายออนไลน์นะคะเคยทำมาทุกอย่างแล้วแต่ไม่รอดทำไมถึงไม่รอดคะเพราะว่าไปด้วยความโลภค่ะ <c oughs> เพราะว่าไปด้วยความโลภค่ะไม่ได้ไปด้วยการให้นะคะเพราะตอนนั้นเราไม่รู้คะ่ะว่าเราไม่รู้อะไรนะคะเพราะเราไม่รู้จริงๆนะคะว่าการให้เนี่ย คือเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่แต่เราขายประกันอยู่แล้วเราเป็นคนที่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับประกันชีวิตคือเราเน้นบริการเราเน้นให้กับผู้คนอยู่แล้วนะคะแต่มันต่างกันค่ะคือนะคะที่บริษัทประกันเนี่ยนะคะคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราได้ตอนนั้นคือไม่เคยรู้เลยว่านะคะที่ทำเนี่ยคือเราไม่คือเรารู้ว่าเราได้แต่เราไม่ได้รู้ลึกไงว่าเราจะได้ค่าคอมเท่าไหร่นะคะเราจะได้ แนะนำลูกค้าทําประกันแบบนี้แบบนี้ค่าคมเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไรเราไม่รู้แต่เรารู้แค่นะคะอันนี้ได้อันนี้ได้แต่พออยู่มาสักพักหนึ่งค่ะนะคะความโลภมันเกิดค่ะนะคะความโลภมันเกิดเข้ามานะคะและทีนี้ค่ะมีคนมาบอกว่า ถ้าจะแนะนำนะคะเออแนะนำลูกค้านี่ให้ดูค่าคมนะคะมันก็มีนะคะที่นะคะคือมันมีเสียงบางเสียงบางสิ่งบางอย่างเสียงจากใครคนหนึ่งที่เข้ามาค่ะว่านะคะเหมือนลูกค้าทําเผนเนี้ยได้ค่าคมเท่าไหร่เขาจะมาถามแบบนั้นนะคะเออแต่เราก็บอกไปค่ะว่าได้ค่าคมเท่าไหร่ตุกนี้นั่นนะคะเหมือนกับการขายออนไลน์ก็เช่นกันค่ะนะคะวันนี้ค่ะเราลงทุนไป เราต้องรู้ว่าเราได้อะไรนะคะเออเราต้องรู้เราได้อะไรแต่การที่เรารู้แล้วว่าเราได้อะไรแต่เวลาเราไปไปแนะนําคนอื่นอ่ะเราไปแนะนําด้วยการที่เราบอกว่าเฮ้ยถ้าคนนี้ทํากับเรานะเราจะได้สามหมืนถ้าคนนี้ทํากับเรานะเราจะได้สี่หมื่นนั่นคือความรู้เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาอ้นี้ไปให้เขาดีกว่า เอาไปให้เขาทดลองกินดีกว่าเดี๋ยวพอกเขากินเห็นผลนะเขาจะกลับต้องกลับมาซื้อกับครูแน่เลยอันนี้คือตื่นรู้กับนะคะตื่นรู้กับอ,อในคอค์สนะคะคอค์สจับมือขายและจับมือขยายนะคะครูผ่านต้องขอบคุณด้วยนะคะคือมันเป็นเหมือนกันนะ่ะจิตมันเป็นเหมือนกันนะ่ะเออบางครั้งอะ่ะจิตที่เราเอาไปให้คนอื่นเนี่ยเหมือนเหมืนอนเอ็มอ่ะ เอสอมกาแฟเอสเอมชานมเฮ้ยเอาไปให้คนนี้ลองกินสักทรงเดี๋ยวบอกินติดใจนะต้องกลับมาซื้อกูแน่นอนรับรองว่าต้องกลับมาซื้อกูแน่นอนแต่ผลที่ได้ไม่รู้เขากินหรือเปล่าเออหรือเขาแค่วางไว้เพราะเราไปให้เขาด้วยความรู้ที่ที่จะกลับมาหนึ่งสำคัญของหัวใจแห่ง การให้นะคะหนึ่งหัวใจสําคัญของการสั่งความมั่งคั่งนะคะให้เรามั่งคั่งไปตลอดกาลก็คือนะคะการให้ค่ะให้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ค่ะให้จิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะวันนี้นะคะที่วานะคะตื่นรู้นะคะเออจากอดทูพาวเวอร์ละนะคะข้อที่หนึ่งหัวใจสําคัญอีกค่ะคือการสร้างระดับของการ สร้างระดับความโชคดีที่เกิดขึ้นกับเราในทุกๆวันนะคะสร้างระดับความโชคดีวันนี้เราตื่นขึ้นมาเราโชคดีแบบไหนขอบคุณนะลมหายใจของฉันที่ทําให้ฉันยังมีชีวิตอยู่หนึ่งเลยค่ะสิ่งที่เราโชคดีเรานะคะรักสารระดับความโชคดีไว้วันนี้เรายังไม่ตายค่ะเรายังมีลมหายใจค่ะเราสามารถที่จะไปต่อได้ค่ะอืม นะคะและเราสามารถที่จะทําทุกสิ่งทุกอย่างตามเป้าหมายตามที่เราฝันไว้ได้ค่ะในวันนี้แต่ต้องทํามันเลยทํามันทันทีด้วยจิตแห่งการให้ว่าพูดกับใครวาพูดกับตัวเองว่าตื่นรู้เองค่ะว่าพูดกับตัวเองว่าตื่นรู้เอง,เอง,เองแล้วว่าก็ออกมาแบ่งปันว่าเฮ้ยวันนี้เราต้องมี energy แห่งการให้นะเราต้อง ะะมีความตื่นเต้นในการให้นะเรามีความตื่นเต้นในการนะคะรักษาความโชคดีของเราไว้นะว,นนวันนี้เรายังมีสุขภาพที่แข็งแรงวันนี้เรายังมีสมองสุดอัจฉริยะวันนี้เรายังมีงานที่เราทาํานะะบางคนตกงานนะคะบางคนตกงานแต่คิดว่าตัวเองเนี่ยโชคร้ายไม่นะคะตกงานโชคดีนะ ที่เราได้อยู่กับลูกที่เราได้อยู่กับแม่ที่เราแยกอยู่กับครอบครัวที่เราได้อยู่กับสามีเออเห็น <he S 1> ไหมว่าเรายังโชคดีเรายังเรามีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นจากการที่ทํางานไปเชา้าเย็นกลับไปเชา้าบางคนกลับดึกเออไม่มีเวลาคุยกับครอบครัวไม่มีเวลาทานข้าวกับครอบครัวเลยนะคะไม่มีเวลาที่จะดูแลลูกเลยไม่มีเวลาที่จะดูแลแม่เลย <ใน S 1> พ่อแม่เลยนะคะแต่พอเขาปลด ในยุคโควิดเนาะเออก็ปลดนะคะพบก็พบปลดจากงานคุณพักงานก่อนเฮ้ยมันเป็นความโชคดีนะที่กูได้พักมันเป็นความโชคดีนะที่กูได้อยู่กับพ่อแม่ได้ดูพ่อแม่ได้ดูลูกได้อยู่ใกล้ลูกคนที่เรารักอมไม่ใช่ทํางานนะคะจนตายหาแล้วก็เกิดมาทํางานจนตายหาแล้วเอ่อทำงานจนหนักแล้วก็ตายไปนะคะแต่วันนี้เราทํางานนะคะ เราสร้างชีวิตเพื่อคนที่เรารักและเราก็ยังอยู่กับคนที่เรารัก,กว่าคิดแบบนั้นนะคะอืเหมือนว่าค่ะทํางานอิสระค่ะนะคะขนาดทำงานอิสระนะคะทํางานปารนะกันอิสระนะคะแต่บางครั้งค่ะเราต้องอยู่เหมือนทํางานประจําในช่วงสร้างชีวิตค่ะทํางานเหมือนคนไปทํางานประจําเลยค่ะ ไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับบางทีกลับดึกกลับดื่นนะคะอยู่แต่บนรถค่ะนะคะอืมแต่ในระหว่างที่ทําประกันนั้นนะคะก็หาหนทางทางไหลของเงินค่ะไปลงสกุลเงินค่ะไปทําเครือข่ายค่ะไปซื้อสินค้าค่ะมาขายออนไลน์ค่ะแต่ไปไมร่รอดเพราะไม่มีการเรียนรู้ค่ะ เขาไม่มีการเรียนรู้ให้เราค่ะเขาแค่ให้เราลงเงินแล้วเอาสินค้ามาวางมาโกงไว้ค่ะเออแล้วก็ให้เรากินค่ะมันกินได้ค่ะกินได้เครือข่ายนี่ก็คือทําคอเลาเตออยู่แล้วมันกินได้เราก็กินค่ะอืมแต่จะหาทางไหลของเงินอย่างไรล่ะคะไม่มีทางการเรียนรู้แล้วเราจะไปแนะนําคนแบบไหนล่ะคะเราจะไปให้คนแบบไหน,นะคะแนวทางไม่มี แต่พอม,มาเจอแม่คุยตาค่ะกดจักรวาลกดแรงดูดมาเจอคลิปหมากาก21วันมาเจอนะคะกอดพาวเวอร์ Power, เดชคัมพีแก้กก้รรมเดชคัมพีเทวดาสร้างในเทคนิคของการขายมาเจอโทนเมจิกเวอร์ค่ะอันดับแรกนะคะเข้าสู่นะคะน้ำหอมพลังงานหินนะคะสินค้าต่างๆที่เป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกับแม่คุยตาศึกษาก่อนค่ะไม่มีเงินทุนหรอกค่ะแต่ใช้วิธีการเค่ะ ใช้วิธีการเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองก่อนด้วยการเรียนคลิปมหากาบยี่สิบเอ็วันเออเห็นไหมพอเราเรียนแล้วเรารู้จักขอบคุณขอโทษบอกรักตัวเองเรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีความสุขแหละเรารู้สึกว่าเราเป็นคนโชคดีแหละ เราหาช่องทางการไหลของเงินค่ะซึ่งแม่คุตาทำแบรนด์ตนเปจิเวิร์ตอนนั้นค่ะแล้วก็มาเป็นที่ชื่อตาและตอนนี้มาเป็น T S W รวยงงในดงเงินค่ะซึ่งเป็นระบบที่สุดเก่งที่สุดแต่หนึ่งสำคัญในนั้นเรารู้แล้วว่าเราได้อะไรในเกี่ยวกับการงานของเรา แต่วันนี้คะ่ะหัวใจสําคัญเลยที่สั่งความมัง่งคั่งให้กับวานะคะในทุกวันวาคิดว่าวาเป็นคนที่โคตรโชคดีคะ่ะวาคิดว่าวาเป็นคนที่มีความสุขที่สุดคะ่ะวาคิดว่าวาเป็นคนที่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตื่นขึ้นมาปับ๊บวาคิดว่าวันเนี้ยมันเป็นวันที่โคตรของโคตรโชคดีของกูเลยที่กูยังมีลมหายใจอยู่โคตรของโคตรโชคดีเลยที่ตื่นมาเห็นหน้าลูก เห็นหน้าคนที่เรารักโคตรของโคตรโชคดีเลยที่มีบ้านหลังนี้คอยสนับสนุนโคตรของโคตรโชคดีเลยที่มีเก้าอี้ตัวเนี้ยมาเป็นบัลลังก์ที่นั่งให้กับฉันให้ฉันได้สร้างคุณค่าและช่วยเหลือผู้คนในเรื่องราวดีๆต่อไปและก็ทำงานที่รัก แล้วก็ทํางานที่รักค่ะสร้างความโชคดีตัวเองแล้วแล้วก็ทํางานที่รักค่ะซึ่งเป็นไปไม่ได้ค่ะนั่นคือเป็นเป็นเจ้าของนะคะเป็นเจ้าของร่วมกับแม่คุยตาค่ะเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกับแม่คุยตาค่ะระบบ TSW รวยงงในดวงเงินค่ะนะคะเออแลโกนะคะ รักษาความโชคดีไว้บางทีมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามากระทบเราค่ะในระหว่างที่เราทํางานอยู่ในระหว่างที่เรา er, ทเทรนตัวเองอยู่ในระหว่างที่เราบวกอยู่นะคะเออมันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะเข้ามากระทบเราคะ่ะแต่ถ้าเรารู้ทันจิตค่ะเหมือนที่นะคะได้เรียนโค้ดมา <Thursday était S 2> ได้เรียนนะคะโค้ดจับนะคะตื่นรู้ค่ะนะคะแล้วก็ได้เรียนทุกๆคลิปของแม่ปุยตาค่ะรู้เท่าทันจิตค่ะ รู้เท่าทาันอารมณ์ของเราค่ะเราจะพลิกมันแค่นี้ค่ะจากที่นะคะเรารับเรื่องนะคะคือมันมีผลกระทบจากเรื่องลบเนี่ยเข้ามาแบบนี้เราพลิกค่ะเราสร้างสถานการณ์ใหม่ค่ะสร้างเหตุการณ์และสถานการณ์ใหม่ oh <my> ที่มันเป็นด้านบวกเหมือนที่แม่คุยตาตอนวันนี้นะคะ oh <my> ก็ได้ตื่นรู้เหมือนกันนะคะตื่นรู้และไปมองเป้าหมายของเราค่ะพอเป้าหมายเราจัด เราชัดโฟกัสชัดนะคะเราคือว่าจะรู้สึกตื่นเต้นจากเมื่อก่อนนะคะคือว่าข้ามผ่านไม่ได้สักทีนะคะข้ามผ่านไม่ได้สักทีจุดจุดนี้ค่ะนะคะมีใครมากระทบนะคะนิดเดียวนะคะอารมณ์ไปแล้วฟังหมดเค่ะใส่ไปเลยค่ะกูไปรับเรื่องลบมาค่ะเหมือนกับว่าใครว่าอะไรเราบางอย่างบางสิ่งบางอย่างค่ะว่าจะเป็นคนคนนั้นทันทีแต่ตอนนี้ค่ะกรรมใครคนนั้นก็รับไปเลยค่ะเคยทําอะไร ก็ทําไปค่ะส่วนเราค่ะมีหน้าที่มีความสุขและบวกขาดทยานฟ้าเพราะว่ากูมีเป้าหมายของกูค่ะวาคิดแบบนี้ค่ะวาก็เลยค่ะไม่ค่อยนะคะจะฟังอะไรที่มันเป็นเรื่องลุกจะไม่ไปโฟกัสอะไรที่แบบมันเป็นมันไม่ใช่เป้าหมายของเราค่ะจะจะฟังจะจะให้หูฟังเฉพาะอ่าคนที่บอกว่าเฮ้ย แบบนี้นะมึงเป้าหมายมึงใกล้กล้แล้วนะเป้าหมายมึงเนี้ยมึงมึงเ้าใกล้ใกล้เลยนะใกล้เลยนะเอ้ยมึงทำทุกทางเลยนะคือฟังครูสิตาเท่านั้นค่ะฟังคนสําเร็จเท่านั้นค่ะนะคะหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งหัวใจสําคัญแห่งความมั่งคั่งนะคะสั่งความมั่งคั่งให้เราตลอดไปนะคะคลิปนี้นะคะมาสั้นๆนะคะเพราะว่าเอาแต่เนื้อเนื้อมาให้เลยนะคะบอกได้เลยนะคะเอาเนื้อเนื้อมาให้เลยค่ะนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะใครที่ได้อยู่ในโค้ดนะคะจับมือขายและก็จับมือขยายนะคะได้เจอกับครูสิวาแน่นอนนะคะกับโค้ดนะคะโค้ดนี้นะคะแล้วก็กับนะคะกับนะคะคอนเทนต์นะคะกับเรื่องราวที่วานะคะสัง่งกิจตัวเองนะคะให้พิชิตยอดขายให้ปังได้อย่างไรนะคะอยู่ในโค้ดนะคะจับมือขายจับมือใครได้เรียนโค้ดโชคดีนะคะเพราะว่าแม่ปรูติตานะคะบรรจงสร้างและ ผู้นาทุกคนนะคะที่ได้มาสอนในอร์สนี้นะคะเป็นตัวจริงทุกคนนะคะไม่ใช่ตัวปลอมค่ะและก็ผ่านการคัดกรองมาเป็นอย่างดีนะคะเออผ่านการคัดกรองมาอย่างดีค่ะว่าคุณคือตัวจริงไหมนะคะคุณคือตัวจริงไหมถ้าคุณคือตัวจริงสามารถเข้าให้แบ่งปันได้ค่ะแต่ถ้าคุณมาเล่นๆน,นะคะปัดออกค่ะไม่จะปัดออกตอนนี้คัดคนหมดเลยค่ะคัดเพจอย่างเดียวค่ะเห็นไหมว่าทุกอย่างค่ะ เราต้องเป็นเพชรนะ,ะเพราะเราอยู่ในดงเพชรเราก็ต้องเป็นเพชรถ้าเราอยู่ในดงหินเราก็เป็นหินค่ะวันนี้วาคิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในดงเพชรค่ะเพราะฉะนั้นกูเป็นเพชรค่ะคนอื่นทําได้กูทําได้เจอกันค่ะกับคอสนี้นะคะใครที่อยู่ในกอสนี้โคตรโชคดีค่ะวาเรียนนะคะวาตื่นรู้ผู้นําทุกคนที่ได้สอนมาก่อนหน้านี้นะคะวาตื่นรู้มากๆเพราะว่านะคะกยขนลุกพอพูดแล้วผลลุกนะคะมันสุดยอดคอสมากๆเลยนะคะทําไมอ๋อ บางคนค่ะนะคะเขามีเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะที่เขาประสบความสําเร็จบางคนได้หลักล้านภายในหนึ่งอาทิตย์ทาได้อย่างไรบางคนสองล้านต่ออาทิตย์ทำได้อย่างไรบางคนสามล้านต่ออาทิตย์ได้ทําได้อย่างไรนะคะเออจับเงินหลักล้านโดยที่ไม่ใช่เท่าแต่ขายค่ะนะคะไม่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 ใช่กําไรขายปพลีกค่ะนะคะกําไรขายปพลีกแยกทิปแยกค่ะแต่เงินที่ได้จากการขยายระบบล้วนๆเลย ทำไมเขาถึงสําเร็จเร็วเพราะเขามีไอดอลที่ดีค่ะคือแม่ครูสิตาพลสวรรค์ปั้นเองได้แม่สิตาคัดกรองมาให้หมดแล้วว่าทางนี้ควรเดินทางนี้ไม่ควรเดินนะคะเออแลครูก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่แม่ครูตาคัดกรองมานะคะคัดกรองมาก็คือเราก็คัดกรองตัวเราด้วยค่ะว่าเราคู่ควรไหมนะคะเออคู่ควรในการที่เราจะไปแบ่งปันในในในโค้ดไหมเออหรือเรามีจิตที่แบบ เบเบไหมลังเลไหมระแวงไหมกักก,กกลัวๆไหมเอออะไรแบบนี้เหมือนมีอะไรบางอย่างมากระทบกระเทือนแล้วมึงจะถอยไหมไม่ถอยค่ะนะคะบางครั้งค่ะไม่ได้พตดไม่ได้อะไรไปเจริงๆต,ตัวเองอยู่ค่ะนะคะดิฉันค่ะดิฉันรู้จิตค่ะนะคะแล้วก็ดิฉันรู้ค่ะนะคะเพราะมนุษย์ค่ะเป็นคนที่โคตรฉลาดค่ะเพราะมีสมองฉลาดกว่าคอมพิวเตอร์ฉลาดกว่าโทรศัพท์ค่ะ เพราะฉะนั้นเรียพอเราเรียนรู้ปั๊บเรารู้เลยนะคะรู้จิตค่ะรู้ใจรู้อารมณ์ค่ะรู้คนค่ะนะคะเออวันนี้หนึ่งสำคัญค่ะไปสร้างความมั่งคัง่งให้กับตัวเองค่ะไปเฉลิมฉลองตื่นเต้นกับสิ่งที่ยังอยู่สร้างรักษาระดับความโชคดีวไว้ให้ได้ค่ะไปคิดค่ะวันนี้วันนี้คุณโชคดีอะไร บางคนถูกหวยบางคนถูกรอตตารี่บางคนได้ของฝันชิ้นใหญ่บางคนเงินเข้าบางคนขายโคงดิบขายดีมากบางคนเจอครูอาจารย์ที่ดีบางคนเจอกาลยามิธีดีบางคนเจอครอบครัวดีเจอสามีดีเจอกาลยามิธีดีเจอลูกอัอิิชชาตาบุตรมีพ่อแม่ดีเออบางคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคือตัวฉันสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง โอ้ยโคตรมีความสุขเลยกิจการการงานของฉันจเจริญเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูมีแต่ผู้คนมาสนับสนุนโชคดียังวันนี้ชโชคดีที่ยังมีงานให้ทำโว้ยโชคดียังวันนี้ชโชคดียังที่ยังมีที่หลับที่นอนให้นอนวันนี้ชโชคดียังยังมีไฟฟ้าให้เราได้ใช้ชโชคสร้างรักษาความชโชคดีไว้ค่ะชโชคดียังที่มีโลกโซเชียลให้เราได้เจอกันชโชคดียังที่เรามีพี่มาร์คพี่มาร์คคอยทำเฟซบุ๊กมาให้เราได้สนับสนุนกัน เราได้มารู้จักผู้คนทั่วโลกโชคดีย,ยังโชคดีย,ยังที่วันนี้ยังมีน้ำใช้โชคดีย,ยังเออที่ยังมีรถใช้ไม่ต้องเดินโชคดีย,ยังที่ยังมีต้นไม้ให้เราได้เปลี่ยนถ่ายออกซิเจนเออเห็นไหมโชคดีย,ยังที่ยังมีลมฝนฟ้าอากาศเห็นไหมมอง รักษาความโชคดีไว้ค่ะนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้คือเข้านอนกันหมดแล้วคือนะคะก็เลยต้องเสียงเบาๆหน่อยนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะเจอกันนะคะคลิปหน้าชีวิตนี้มีแต่จะตาขาขึ้นค่ะนะคะจะตาขาขึ้นฟุดฟ